สวัสดีครับผม มาวันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มอินทรีย์สังวร แต่ถ้ากัลยาณมิตรท่านใดไม่สะดวกในการอ่านหนังสือ ก็นี่เลยครับผม
ทรงจำได้จะต้องบอกแล้วใช่ไหม
ก็
แต่พระอานนท์บอกว่าถึงเวลาแล้ว
หา วิทยุ พุทธวจนะมาฟัง หรือไม่สะดวกทั้งสองอย่าง ก็ค้นหาใน Facebook YouTube TikTok พิมพ์คำว่าพุทธวจนะ กัลยาณมิตรก็จะได้ฟังธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟรีครับ ไม่มีคำของสาวกแต่งขึ้น สาวกภาษิต สาวกแสดงความคิดเห็น มา มาฟังธรรมะฉบับเต็มกัน ครับผม